วิว วรรณรทโพสต์เคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องความรักสรุปแล้วเลิกเจษ เจษ พิพัฒน์จริงหรือไม่ หลังจากที่เป็นกระแสข่าวลือรักล่มสำหรับคู่รักวิว วรรณรทและเจษ เจษ พิพัฒน์เหตุเพราะมีชาวเน็ตต่างจับสังเกตว่าช่วงนี้สาววิวมักโพสต์ข้อความเศร้าอยู่บ่อยๆส่วนด้านเจษเองก็ไม่ได้เข้าไปกดไลค์ภาพใน IG ของแฟนสาวมาสักพักแล้วจึงทำให้ชาวเน็ตต่างสงสัยความสัมพันธ์ของคู่นี้มากกว่าเดิม อีกทั้งยังได้เข้าไปให้กำลังใจ วิวกันอย่างมากมาย เจษปรางเมินดราม่าเผยโมเมนต์นี้ร่วมกันแฟนคลับเมนสนั่นไอจีวงในมาเองเฉลยสถานะปรางกัญญ์ณรัณหลังถูกโยงปมเลิกเจษวิวจากตานางเอกชื่อดังถูกโยงทำคู่รักวิวเจษส่อแววเลิกวิวเคลื่อนไหวล่าสุดหลังข่าวลือเลิกเจษล่าสุดวิวก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวลงบนสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องความรักซึ่งในหนังสือได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าความรักที่ได้จากพวกคุณทุกคนฉันจะไม่มีวันลืมเลย งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างพากันกดไลค์รัวๆพร้อมกับส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างมากมาย อีกทั้งด้านแฟนๆวิวเจษก็ยังติดตามและเข้าไปถามไถ่ถึงข่าวลือการเลิกราอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามคงต้องรอทั้งคู่ออกมาให้คำตอบที่ชัดเจนถึงสถานะอีกครั้งหนึ่ง